nutpintochannel สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองพี่น้องในเกม WICK ครับ
อ่า
อันนี้เป็นคลิปที่ 6 คลิปที่ 6แล้ว
อ่าแต่ยังอยู่ที่ตีเท่าไหร่
ตี 2
ทำไมไม่พัฒนาเราอ่ะ
ก็อย่างที่เห็นคลิปที่แล้วนะพยายามแล้วล่ะแต่ว่าไม่ผ่านแต่ว่าเราก็ได้อ่านคอมเมนต์ของทุกคนเลยนะครับอ่านมาตลอดแล้วก็มีหลายคนคอมเมนต์เหมือนไม่ได้ดูคลิปอะ
<laughs> อืมคอมเมนต์ว่า
<laughs> แบบก็เงยหน้าสิพี่ซึ่งกูเงยไปแล้วไงเงยไปแล้วเงยค้างเลยก็ตายนะครับแล้วก็ก้มหน้า
<laughs>
ก็ตายนะครับแต่ว่ามีบางคนบอกให้ก้มหน้าแล้วยืนเฉยๆอันนี้ยังไม่ได้ลอง
อืม
คือให้ก้มแล้วยืนเฉยๆเลยเดี๋ยวลองดูกันส่วนไอตัวอ้วนถ้าเจอมันมีคนบอกให้โยนเทียนทิ้งไปเลยพี่
อ่า ไปเก็บใหม่ได้ไหม
ก็ เก็บได้แหละมั้งแต่ว่าเทียนอ่ะถ้าเราจุดไง แล้วไอ้อ้วนมันจะตื่นเพราะมันโดนแสงสว่างมันจะตื่น
อืม
กับอีกวิธีหนึ่งคือพี่นัทอยู่มืดๆได้ไม่ตายครับ
อืม
อยู่มืดๆได้ไม่ตายเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบจุดไม้ขีด
อืม
แต่แค่มันจะมาถี่ขึ้น
โลกหน่อยว่างั้น
ก็เป็นสาเหตุของการตาย
<laughs>
นะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันต่อบางคนก็บอกให้กลับไปเก็บของในช่วงเที่ยงคืนกับตีหนึ่งก่อนจะได้เล่นง่ายขึ้น
เอออันนี้ก็น่าสน
เอาจริงๆผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าการที่เราเก็บของครบมันทำให้ผีหายจริงหรือเปล่าอันนี้เป็นแค่ฟังมาจากคอมเมนต์เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองฝืน
อีกสักทีสองที
ทำตามที่เขาบอกก่อนอ่ะเดี๋ยวตอนนี้จะลองก้มหน้าอยู่เฉยๆแล้วก็
อืม
จะลองทิ้งเทียน
อืม
<sighs> ทิ้งเทียนทิ้งเทียนทิ้งเทียน ภาษาเวียดนามติ๋งเตียนคือเก็บตังค์นะครับ
<laughs> อ๋อ
เหมือนแบบเช็คบิน อะไรอย่างเงี้ย
อยู่เฉย
กูบอกว่ากูจะอยู่เฉย
อ้าวไม่เดินอ่ะ
อย่าบังคับให้เดินว่ะไม่ชอบให้ใครบังคับว่ะ
<laughs>
ก้มหน้าลง แน่ซ้อมซ้อมซ้อมกด E วางเทียน
สอง
แบบนี้ กูเห็นตัวอะไรยืนอยู่อ๋อไม่ใช่ต้นไม้
ไม่ใช่อย่าโลกดิเราอ่ะ
ไม่ได้โลกวันนี้ใจนิ่งมากเลย
อืม
นะฮะนี่อย่าชนกูได้ไหมเนี่ย
<laughs> แล้วบอกวันนี้ใจนิ่งไง
ใจนิ่ง แต่ปากไม่ สิ่งที่ฉันกรีดลงไปใจสั่งมา หมาเห่าอ่ะ ใบตองแห้งวะอ๋อไม่
มุกอะไรอ่ะ
อะไร อารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดีเล่นตอนกลางวัน
<laughs> มุกอะไรอ่ะ
แดดเปรี้ยงๆนะฮะ
อืม จุดเลยจุดเลย
จุดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า I heard something from behind แปลว่าฉันได้ยินเสียงบางอย่างจากด้านหลัง เดี๋ยวมันต้องมีจังหวะ เสียงอะไรวะ ถามก็ตอบสิเสียงอะไร
ไม่รู้ไง เออ
จุดเกิดเหตุอีกแล้วครับ
ไม่มีเทียน
ไปดีกว่า ไม่มีเทียน ก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเกรียน หยุดก่อนเราหยุดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแวบมา เดิน
ชัวร์ปะ
เชียนอนมึงมาอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> กระซิบใส่กูตลอด
ตึม
ยังใจเย็น ประคองสติ เอ้ย เจอเทียนอีกแล้วว่ะ เอาไงดีวะ
เอาเลยเอาเลยจุดเลย
เจอก็จุดอ่ะ เดี๋ยวเห็นขาใครมายืนอีกเหมือนคลิปที่แล้ว
<laughs>
มาเซอร์ไพรส์กูตลอดเลย ใช่เสียงกลป่ะ
น่าจะขาดเสลดอ่ะ
บางทีกูก็ต้องการอะไรที่จริงจังเนาะ <laughs> กูจะได้เลือกทำตัวถูก
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่วันนี้มันไม่ค่อยแวบมาว่ะ
วันนี้ดูเงียบๆเหมือนจะผ่าน
เหงาว่ะ กูเหงาว่ะ ไม่มีใครมาเลยอ่ะ
ดับไฟ
ดับทำแมวเลยล่ะ
<laughs>
มีคนบอกเหมือนหนูเห็นของอยู่ที่บ่อน้ำ
อืม
ไม่น่าจะมีนะครับ เพราะว่า
เก็บครบแล้วนี่
ใช่ครับ ลมแรงจัง
ไม่ทำไมวันนี้แม่งเงียบจังวะ
วันนี้แม่งเงียบจังวะ
เงียบ
อ๋อ สงสัยไม่ได้ปล่อยมาหลายวัน
<laughs>
ของเต็ม ไอ้ยะ ครึ่งชั่วโมงที่ไม่เจอตัวอะไรเลยนะ
เออ บั๊กปะนี่
ก็ดี ไม่ขึ้นหรอกสะพานนะเคยขึ้นแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันใกล้มากเลยอะ
นี่ก้มแล้วอยู่เฉยๆเลยนะ คือถ้าตายไปว่าทฤษฎีนี้ ไม่ผ่านนะ
ตอนนี้ยังรอดอยู่ แต่ถ้าไม่ขยับเดี๋ยวจะตายเอา ได้ละมั้งได้ละมั้ง
ขยับไปไหนอ่ะ
เงยหน้าได้ละมั้ง
กลัวไหมอ่ะ ขำเหี้ยอะไรสัตว์
<laughs> ปวดหัวไหมอะไรอย่างเงี้ย เออไปเถอะไปเถอะไปแล้วล่ะ เฮ้ยรอดว่ะ
เสียงอะไรวะ
ไม่ใช่กลไม่ใช่กล
ไม่ใช่กล เป็นเรื่องจริง เพิ่งครึ่งทางนะครับ อย่าเพิ่งดีใจ อย่าเพิ่งได้ใจไป
จะจุดจะผ่านก็ตายมันมาเยอะแล้ว
กูว่า เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่ผู้หญิง เชี่ยตกใจ
<laughs> ก้มสีก้มสัวตายนะครับ
ก้มก้ม ก้มมั่วๆตายอีกเฮ้ย
ก้มสีสัวตายนะครับ
ไฟดับไม่ต้องรีบจุดเขาบอก ไม่ต้องรีบจุดเว้ยไม่ตายเว้ย เทียนอยู่ไหนวะ
จริงหรือ
น็อตมึงช่วยกูหาเทียนก่อนตอนเนี้ยมึงโฟกัสให้ถูกจุดหน่อยเฮ้ย
นั่นน่ะ
เตาผิงนรกอีกแล้วครับ เดี๋ยวแวบตรงหน้ากูอีกนะ
จัด โอ้ย อย่าตายตอนนี้นะ
วิ่งหนีก่อนแป๊บนึง กูว่ามันจะคอมโบกูแน่ๆเลยว่ะน็อตจริงเว้ย นั่นไงเฮ้ยเอ้ยแรงหมด แรงหมด
โอ้ย
อยู่แถวๆเตาไฟ
เตาผิง
เพราะว่า
นี่จะเล่นเตาไผ่เดี๋ยวก็ติดคุกหรอ
มีบ้องว่ะ น็อต น็อตจังหวะนี้แล้วว่ะ
มาอีกแล้วว่ะ
เอายังไงอะเอายังไงอะ โผล่มา
โอ้ยสัตว์
อะไร ไม่รู้ว่าอะไร เราไม่เดินได้ปะ เอานะทำตามที่คนบอกนะ ก็ขอให้ผมได้ผ่านค่ำคืนนี้ไปด้วยนะครับ
<laughs> ขอให้ทฤษฎีที่น้องบอกมาเป็นจริงว่างั้น เฮ้ย
หรือเปล่าเธอคิดอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย
อย่าเพิ่งได้ใจจะบอกว่าไม่รีบจุดก็ไม่ได้ครับกลัวเฮ้ยเฮ้ย ก้มหน้าเมื่อกี้ก้มหน้า เมื่อกี้ก้มหน้าอัตโนมัติกูอะก้ม เฮ้ยกูว่าใกล้ผ่านนะน็อตไอ้เหี้ย
มันใกล้มากเว้ยมันแบบจะครบเลยเว้ย
ลมหายใจที่เหลืออยู่ของกู
คือมันต้องผ่านแล้วคลิปนี้
อย่าพูดอย่างนั้น
จุดๆแม่งไปจุดๆแม่งไปเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ อะไรวะน็อต เสียงอะไรวะ
แล้วไม่เก็บเทียนล่ะพ่อ
ก็มันกูเหมือนไว้ไอ้อ้วนไง
โกเวเฮียอะไร
คือตอนนี้นะเว้ย มึงเคาะระฆังให้กูชื่นใจหน่อย
ไม้ขีดเหลืออันเดียว
ยังไม่จุดยังไม่จุด ใช่ป่ะข้างหน้า ใช่ป่ะ
ใช่ จุด
จุดแล้วครับใจเย็นครับ แล้วมันก็เป่าฟู่ดับ
จบเลยนะงั้นจบเลย
ไอ้เหี้ยใกล้มากจริงๆใกล้เคียงมากจริงๆครับ
ใกล้จะสุดแล้วอะคือมันใกล้จะสุดแล้ว
จุดแม่ง 2-3 จุดแม่งให้หมด
จุดทิ้งไว้แล้วก็เดินผ่านไป
อันนี้ใหม่กว่า
<laughs> คือมันใกล้มากเลยเว้ย
น็อตมือกูสั่นเว้ยแบบจริงๆคือกูอยากผ่านมากเว้ย
อืมอย่างนี้แหละมันใกล้จะสุดมันจะสั่นอย่างนี้แหละ
ขากูนี่เก่งแบบงอขึ้นมารอแล้ว
<laughs> อืมตัวก็จะเก่งอย่างนั้นแหละ <laughs> อืม
ขอฟังเสียงดีๆก่อนเดี๋ยวพลาดไอ้เหี้ยไม่อยากพลาด ไม่อยากมาตกม้าตายตอนนี้ครับ ขอ ไอ้
ใช้เวลาเนิ่นนานกว่า
So what?
สี่ <laughs> สามสี่
He hung out since junior high, but he joined some
ก็ มาถึงคลิปที่ 6
เอ้ย
website and stopped caring about real life.
ฟังไม่ทันเลยมึงมัวแต่ดีใจเดี๋ยวไม่รู้เนื้อเรื่องเพิ่มเติมเดี๋ยวไปอ่านให้ข้างนอกก็ไม่แน่นะครับ
เออ อ่า เออแล้วเป็นการผ่านแบบเก็บของครบด้วย
เก็บของครบ
อ่า
รอบแรกของคลิป
มัน มันต้องครบแหละเล่นเป็น10 รอบมันต้องครบแหละของอ่ะ
ตี 3
อ่า
ว่ากันว่าจะมีอีกหนึ่
หนึ่งตนโผล่มา
งคนในครอบครัวของเขา
เฮ้ยนั่นอ่ะเอาไปเก็บก่อนเลยไหม แปะอยู่กับต้นไม้อ่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้เสียงกลของผีนะเป็นเสียงเลอกู
<laughs>
เย็ดเค
Keep moving
ไปเรื่อยๆอย่าหยุด แต่เราต้องมาดูกันว่าที่เขาพูดกันมาจริงหรือเปล่าถ้าจริง ผีไม้ไผ่จะไม่โผล่มาแล้ว
อืม
ถูกป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่ คือตอนนี้ก็ไม่กลัวแล้วไม้ผงไม้ไผ่อะ
แหมสาดปากดี
คือไม่กลัวแล้วอะ
อย่างที่บอกครับเกมนี้มีวิธีการรับมือกับผีแต่ละตัว
อืม
ไม่เหมือนกันน็อตมึงช่วยหาของต้องหาของเพิ่ม3ชิ้น หูตาให้ไวครับ เสียงเดินบนไม้นี่ เฮี้ยตึงมาก
แปลว่าอะไรครับ
เฮี้ยตึงปี
<laughs>
ฟังแล้วเหมือนไม้จะลั่นนะครับ มองดูของมันชอบอยู่ในจุดแปลกๆอย่างเช่นเตาไฟ
อืม
โซฟา
โอ้ยพอเอ้ย นี่ไงมองดี
ชอบมาตอนกูพูดมึงรู้ได้ไงว่ากูพูดอยู่ ไม่อยากจะขัด มาแล้วเสียงกระซิบจากหลุมศพ ไม่อยากจะขัดตัวเอง
ๆ
<laughs> เอ้ยเนาะ เราจะได้มีบุญเจอกับพี่กะโหลกหรือเปล่านะครับ
อืม หรือจะตายก่อน
อย่าพูดงั้นดิวะ
เออตายก่อน
แมปเดิมเรารู้อยู่แล้วว่าตรงไหนเป็นตรงไหน
อืม
เราแค่ไม่รู้ว่ามันอยู่
เดี๋ยวจะทำแบบคลิปเดียวผ่าน2 คืนเลยดีไหมเอาไหม
ไอ้เย้
อืม
เย้ โยโย่ list look ไอ้หนึ่งเชน เป็นของเล่นเด็ก
อืม
What's wrong with him?
มันเป็นบ้าอะไรเนี่ย เจ้าเด็กคนนั้นน่ะไม่ยอมหยุดร้องเลย อันนี้กูแปลให้
อืม
เป็นเสียงคุณพ่อดุ เด็กทารกแปลว่าของชิ้นนี้ต้องเป็นของของเด็กทารก อาจจะเป็น
เออ
แต่จริงๆเด็กผู้หญิงน่าจะเป็นลูกคนเล็กนะ หรือว่า กูเคยเดินวนแถวๆนี้แล้วกูตาย
<laughs>
มีประสบการณ์ไม่ดีกับที่นี่
วิ่ง ชิปหาย
เห็นมาว่าตัวอะไรกูมองไม่ทันเมื่อกี้
กะโหลก
คือมันต่างจากตัวธรรมดาไงวะไอ้เหี้ยมาข้างหลัง เสียวต้นคอ ชิ้นที่สอง
ต้องวางด้วยเหรอ
กูไม่ได้กดวางไว้น็อตกูจะกดเก็บของ ดีแล้วล่ะที่เราวางไว้อะ
สติดิสติ
ตัวอะไรอะ
ไม่รู้
กะโหลกแน่เลย
ในรถมีเทียน นี่ มีบุญได้เจอยัง <laughs>
คำเดียวจบ ถ้าเป็นไอ้อ้วนนี่ทุบหนักเลยทุบรัว
มีบุญได้เจอยัง
ก็ถือว่าเราทำบุญมาได้ดีแล้ว
อย่างน้อยเราก็ถือว่าสำเร็จภารกิจในค่ำคืนนี้
แล้วได้ของ2 ชิ้นเลยนะได้ของมา2ชิ้นเลยนะครับ
เหลือจอบอันเดียวอย่างเงี้ย
คือเด็กคนนี้น่าจะโดนฝังหมายถึงแบบเกี่ยวกับการฆาตกรรมที่แต่ละคนอาจจะตายไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมขอเข้าไปดู
อืม
evidence ของคืนที่6ไม่ใช่นี้น่าจะมาดูรูปภาพ กูได้มาครบปะวะ ผี4 ตัว
ครบดีสี่ตัว
collection อันนี้เป็นถ้วยรางวัลที่ 1ในการแข่งวิ่ง220หลานะครับ
อ่า อ๋อไม่น่าแม่งวิ่งไวจังแฮะ
ของรุ่นผู้ชาย
สัตว์
อายุต่ำกว่า12
อ่ะเด็กผู้ชายเหรอเนี่ย
ผู้ชายเมื่อกี้น่าจะเป็นเด็กผู้ชายไม่น่าล่ะแม่งวิ่งเร็วสัตว์
เป็นนักวิ่งนะครับ
ของเล่นมีถิ่นกำเนิดมาจากยุโรปในช่วงต้นปีคริสตศักราช 1900 นะครับ อยากฟังที่มันพูดมากกว่า
อืม
เลยต้องเข้าไปฟังอีกทีหนึ่ง
ฮะ
อ๋อ
ยัง
Sure I knew him. So what? We haven't hung out since junior high when he joined some website and stopped caring about real life.
โอเค
โอเค เอาใหม่ฟังใหม่
ไม่มันพูดถึงเหมือนจะด่าเพื่อนคนหนึ่งอยู่
<laughs> อืม
ไม่แน่ใจว่าด่าใคร นะครับแล้วใครเป็นคนพูดอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเราจะมาลองตี 3อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราค้างตี 2มานานเดี๋ยวคืนจะเล่นตี
อืม
3เผื่อจะผ่าน
อ๋อ
รู้ได้ว่าเราจะหนีมันได้ยังไงแต่เราก็หนีมันไม่พ้นมาเมื่อกี้กูวิ่งเร็วเร็วสุดแล้วนะ
อืม
เมื่อกี้มันโดดมาจากต้นไม้เหอะที่เราโดนอ่ะ
ไม่รู้ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมาก <laughs> มันเกิดขึ้นไวมากเมื่อกี้
เออ Keep moving Johnny Walker
เมาเลยกู
เออ วิ่งเพียวเมื่อกี้วิ่งเพียว ก็
เฮ้ย
เช็ดเค้ก ไอตัวละครที่มันหายใจทีๆเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอที่นี้ธรรมดาไม่ใช่กะโหลก
ใช่เหรอ
เออธรรมดาเออตัวนี้ธรรมดาตัวแรก
เสียงเงี้ยนะ
ไม่เชื่อหันไปดูก็ได้
วิ่งถอยหลังวิ่งถอยหลัง
หายแล้วหายแล้ว คือวิ่งต้องวิ่งค้างหมดหลอดอะ ถึงจะหาย แต่พี่กะโหลกเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
เชี่ยนี่มาบ่อย
ก็มึงทำไม้ไผ่หายไปแล้วไง ก็เลยมาแทน
อ๋อ
นะมารับงานพาร์ทไทม์ในส่วนที่หายไป เยี่ยถี่มาก หัวเทียนไปไหนหมดเนี่ย ไอ้ยาชิชาพาฟู
นี่ไง ลงไปหาจอบไหมจอบ
จอบเหลือจอบชิ้นเดียว ถ้าเราได้จอบ
จอบอยู่ใต้สะพานมั้ย
ลงไปดูให้เดี๋ยวลงไปดูให้ลงไปดูให้
อ่า
เสียงเหมือนมีเสียงคนอื่นเดินด้วยเลยนะฮะ ไม่มี
ไม่มี
ไหนสะพานอ่ะ อ้าว
อ้าวหามหลง
อาจจะอยู่บนแท่นหินนี้ก็ได้เว้ย
ดู มีไหมแง่งหินเนี่ย
ไม่มี ลมก็แรงจริง พี่กะโหลก น็อตมีเสียงบิวในหูกูมาแล้ว ยังอยู่ในช่วงตี 3นะครับตี 3ตอนนี้เราเหลือผีกันจริงๆเนี่ยเหลือ4ตัวเท่า
อืม
กูว่าเดี๋ยวเรากลับไปเก็บช่วงตี 1ตี 2ให้ของหายดีกว่า
ให้ของครบ
เออ ให้ผีหาย
เก็บให้ของหาย
ไม่
เทียนจะหมดแล้วเทียนไหมล่ะ
เสียงอะไรวะ โอ้ยอะไรเนี่ย ไม่ได้กลัวนะ
ตกใจเฉย อืม
หมดแม็กเลยอ่ะ กลับไปเอาเทียน ถูกทางปะวะกูวิ่งตรงมาก็ต้องอยู่ข้างหลังนี่ดิ
อืม เฮ้ยนี่ไงนี่ไงอย่าสั่นอย่าสั่น
เฮ้ยยังอยู่ ยังอยู่
ไม่ใช่เหรอ
เออ หลอกกันนี่
เชี่ย
สุคติอะไร โอ้โห
สัตว์ กะโหลก
เคี้ยวหูกูเลยเสียงแบบเคี้ยวหู
สัตว์ กูใช้เพราะมันมาเต็มนี้มาเต็ม
ไม่มีความหมายไม่ต้องกลับไปเก็บหรอก
อืม
คือกลับไปเก็บเนี่ยอาจจะได้ฉากจบ good ending มีคนบอกมา
เหรอ
จะจบแบบสมบูรณ์แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ย
ก็จบ
ก็จบเหมือนกัน จบเลย
<laughs> สัตว์เอ้ยอุตส่าห์เก็บมานึกว่าไม่จะหายไปใช่ไหม
นะ ไม่หายครับครบ3ชิ้นก็ไม่หายครับสุคติอะไรอย่ามาหลอกกัน
และรอบนี้ เจอไม้ไผ่เรายืนก้มหน้าเสร็จ
กำลังก้มอยู่เงยหน้ามา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกะโหลกมาอีก
<laughs> บาย
สัตว์เอ้ย
ครบทีมนะครับก็จบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนเรามาถึงตี 3จนได้ครับยังไงรอติดตามในคลิปหน้าว่าเราจะผ่านผีเปรตทั้ง5ตัวนี้ได้ยังไงเอาล่ะถ้างั้นก็
ใช่
ขออนุญาตลาไปตรงนี้แล้วกันนะ
Sure, they was coming back for him.
ครับ
ครับ
สวัสดีครับพบกันคลิปหน้า
สวัสดีครับ
Touched by God, as
ครับ
อีก5 คลิปหน้าครับ
Mama always said.
อีก5คลิปถึงจะผ่านตี
<coughs>
3
But what's that?
<laughs>
เทียนมี จะดับแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย